ตาสังวันตวาโสอาจาริยังปฏิทิปัตนังปฏิทิโลกนาทังปฏิทิเม พระพุทธังอาจารย์ปธรรมังอาจารย์ปสังฆังอาจารย์ปวิยามาตารังสาปะโตอุปจาอาจารย์สังฆจตมาวิจาติปฏิปตามังสังบังโตปัจจยุบังโตข้าพเจ้าอิมังบังโตข้าพเจ้าบังโตข้าพเจ้าวรังสังโฆนโมบังโตข้าพเจ้าบังโตข้าพเจ้า นักอุณัตปัตนังสังโฆนาวิธิปิตังจะมหาอุทีอาจารย์ตาสังยันโตโลสังมิสัมมาโลตุสาพุทโธมานาตริตาตาโตปารัสังวิสาเตปะตาตุปะตุตมะกวาสโนมังวาวิสุนุสานุติ สักเกกาเมจตุเตเจเตกระเตจันตติเกวิมานิติเปลาเกจกาเมตลุวนาคานิเกหาวตุเมเจเจภุมาจายันตุเทวาจระตระวิสเมยตกตาปนาคาภิตันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนการโรยังปทันตาธัมมสวนการโรยังปทันตาธัมมสวนการโรยังปทันตา โอมนะโมพุทธายะนะมะมะมะนะเมติอิคือลือนะมาติตวาหลวงปู่ตาไฟสิทธิเตโชมหาปุญโญมหายะโส มหาราโภอิทิวิปติทิเม ธรรมจักรมตังสุตวาพุทธกิตวาอาตัมปตังสันติเคลหาโลเกโลกานาหิตการนาพันเตความปฏินามาติสุโลกีสุปาตโตพรหมปุตโตอะระโหเจตโกมินินัตถิเถโลสโมอินทะ คันธปาอสุราเทวาสโพพรหมาวิภูชิโตนะโมพุทธัสสะความปฏิสนะโมธัมมัสสะความปฏิสนะโมสังฆัสสะความปฏิสสะ สุขาสุขวรังธรรมจักกังปวรังวรัง สถาทนุมังกริตุงทัตวาวิสัตเทตุทานาติอาติสติทนุเจวะสัพเพเทวาวุธาริจาปตปะคาวิสุนานิโลมังมาเมนะพุทธติ อรหังสุขโตภควาเตชะสุเนมะปูจนาวิเวนะโมพุทธายมะอะอุอุอะมะอุทังอะโทโทอุทังอา มะอะอุอธิกามูรังตรีเทวานังมหาสาตราอุอุอะอะมะมะมันตราอุอาสวามหามันตรังมะอะอุอะสังวิสุโรปุสะภุปะสังวิคาปุกยตา ฮานุมานานุฮานุกิเรเมเดกลามตะโกโลมุตุเกเรเมเดกลามตะโกโลมุตุปารันตังวิสเตวะอิกาวิจิอัญญมยังอติมันตังทุกขีตีดังมุขหังนิวิงติติ สวามอชมกพ่อไขอุทังอโทโทอุทังอะพะอรหังอีติ นะโมพุทธายสีหนาทังพยคตยะตะโพอหะตะมะถังปกาสันโต ตัวกูคือพญาเสือราชสีโหมหานาถังสีหนาทังสัพเพศัตรูอปรายันติ พุทธังอาราธนานังศัตรูจังังอีติธัมมังอาราธนานังศัตรูจังังอีติสังฆังอาราธนานังศัตรูจังังอีตินามปตาตังอาเนหะอภยโกโสอภยคานังอภยคาสมิงทัง ธรรมสังปกาสันโตตัวกูคือพยโคสัทธาอาหาพยโคจวิยะอิมังคาถามหาอิติหัมหึมหึม โอมประสุกูจะปลุกสำแดงพนารายแสงเธอจึงใช้ให้กูมาปลุกมนต์และปลุกยากูจะปลุกทั้งคาถาและเลขยันต์ กูจะปลุกทั้งศูนย์และเป็นจันทร์กูจะปลุกทั้งกลางวันและกลางคืนกูจะปลุกไม้อันยื่นก็มาระเทือนกูจะปลุกทั้งบนเรือนและป่าช้ากูจะปลุกทั้งสะบ้าและเขาควายกูจะปลุกทั้งลูกตายมาเป็นกูจะปลุกทั้งเส้นเอ็นและกระดูก กูจะปลุกทั้งได้ผูกประกบครูกูชื่อพระฤาษีกัสสปะทุกมนไว้ให้แก่กู อิสวาสุมะมะอุสหัสเนโตเทวินโทโสทายะ อัตถิอิมัสมิงกายเยเกสาโลมังนะขาทันตาตะโจมังสังมหาโลหิงสังอันตังหะยังกิโลมะกังกีหาตังสัพพายังอันตัง อันตคุณังอุตริยังกรีสังปิตังเสหังอุโปโรหิตังเสโสเมโตสุปชาโสโรสิงยันติกาและติตามุตังมัตเกมัตเกมุทัง อีนิปิโกวิเตปิติโกตนาเมวีเตนะโกจันโกริโกนังเทวีกเตสุกเตติสรณังกเตตินังปิตังชานานิชานามิ นามานานะโกนะกะโกโหโนอานะอากาอังวิอามิมาหิสุตังสุนัพุทธังสุอะนะอา ปัสมังปิตุกังจาตังสุริยังสัมมะเมวจตปิยังทิสกังเจวสุขังอังหุสัมภวังปัจมังสุตสังจาตัง นะทรงฟ้าโวทรงดินพุทธทรงสิงพาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยผ่านวินาศสันตินะกาโลปุกุสันโตสิโลมะเทโมกาโลโกนาคมโน อนาจิตเตพุทธกาโลกัสสโปพุทโธจะทเวเนเตทากาโลสีสาตยมุนีโคตโมยะคันเตยะกาโล อิริยเมตรโยทีวหาทีเตปัจจพุทธานะมามิหัง พุทธังกันตู้ได้สิบสองธรรมังกันหลอกได้สิบห้าสังฆังกันผีปีศาจได้ลมฟ้า โอมมะสุกลังพระอรหังติภวานนังเก้าสุสาภูภาคังกาพุทโธสุวิสัมมาสัมพุทธายะยะธาพุทโธนะ พระพุทธังปฏิติปตัมมังปฏิติปสังฆังปฏิติปลือสีตาไฟปฏิทิพระครูบาอาจารย์ปฏิทิเกหิอัคระพุทธยันตรังอัฏฐวิกรุทะเท อมปวงสตึงถึงนะกานะครูเอ๋ยมะอะอุอุอะนะมะพุทธังปจุธัมมังปจุสังฆังปจุอิติเส หิ